สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูวิธีการทำงานของน้องกันบ้างว่าผลงานของน้องเขาสะอาดเอี่ยมอ่องยังไงนะ ด้วยเขามีหก หก เส้นในการกวาดขยะนะคะ กวาดเศษผงเข้าไปในที่เก็บ เขาทำความสะอาดได้ดีเลยนะ เราโอเคมาก เราปลื้มมาก เราถือว่าการลงทุนของเรา หกพัน กว่าบาทในครั้งเนี้ย มันดี มันช่วยดูแลความสะอาดในบ้านเราได้ดี สังเกตไหมเนี่ย เขาถูพื้นด้วยนะ เป็นรอยน้ำเงาๆอะค่ะ ไม่รู้จะสังเกตออกหรือเปล่า แต่อยากจะบอกน้องเขาว่าตอนเนี้ยเราใช้น้องเขาแบบถูพื้นด้วย อ่า แล้วในคลิปนี้ก็จะมีเสียงการทำงานของน้องด้วย เราก็จะฟังเสียงน้องด้วยว่าถ้ามีอะไรเข้าไปติดบางที ที่เราเห็นเนี่ยจะมีคลิป คลิปดำอยู่เนาะ อ่า แต่คลิปดำเนี่ยมันไม่ได้เข้าไป เราก็ต้องคอยสังเกตเสียงว่าอาจจะมีสมมติปากกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเข้าไปได้นะ เราต้องช่วยน้องด้วย เอาออกให้น้องด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวน้องเขาจะพังก่อนวัยอันควรนะคะ เพื่อจะถนอมการใช้งานของน้อง
เออ หัวไหม
กรุณาเก็บสายไฟ เก็บของ